สวัสดีครับวันนี้ก็นะครับจะมานะครับนำเสนอนะครับเกี่ยวกับการวิเคราะห์นะครับในเรื่องกับตัวมุมมองตลาดนะครับในภาพรายเดือนนะครับก็จะเป็นเราก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ละเดือนเมษายนนะครับก็คงจะเป็นเดือนที่ฮอตที่สุดครับเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดนะครับแต่มาดูซิว่านะครับในแง่ของตัวโมเมนตัมตลาดนะในเดือนนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะครับก็จริงต้องบอกว่าหัวข้อนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับผมตั้งหัวข้อไว้ก็คือ Early Stage of a Bull run นะครับก็จะเป็นการฟื้นตัวเฟสแรกของตลาดหุ้นไทยนะครับจะเป็นยังไงจะฟื้นตัวแบบไหนนะครับวันนี้เรามาติดตามกันครับ โอเคครับมาเริ่มต้นในส่วนตัวภาพดัชนีนะครับก็จะเป็นภาพที่เป็นรูปแบบรายเดือนนะครับก็เห็นได้ว่าโครงสร้างดัชนีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอาจจะมีการแกว่งตัวขึ้นลงนะครับแต่ว่าถ้าดูจากโครงสร้างที่เป็นรูปแบบทั้ง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ในโครงสร้างที่เป็นลักษณะ sideway up ครับก็ไม่ได้มีลักษณะการปรับตัวลงแรงหรือขึ้นแรงนะครับอยู่ในกรอบนะครับแล้วจับตาครับในเดือนที่แล้วก็คือเดือนมีนาคมนะครับก็จะเป็นลักษณะการลงแรงนะแล้วก็ถูกดึงกลับขึ้นไปปิดสูงเนี่ยรูปแบบนี้เนี่ยนะครับเป็นรูปแบบ hammer นะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมานะครับในช่วงก่อนในอดีตเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนถัดไปครับตลาดหุ้นก็จะสามารถจะฟื้นตัวขึ้นได้นะครับเดี๋ยวมาดูซิว่าในเดือนนี้นะสถิติหรือว่ารูปแบบโครงสร้างที่เป็นรูปแบบ hammer แบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้เราคงจะมาคุยกันนะครับส่วนอีกอันหนึ่งครับก็จะเป็นในเรื่องตัวสถิติครับก็จะอยู่ในช่วงที่เทศกาลสงกรานต์นะครับก็จะมีช่วงวันหยุดนะครับเราอยากจะทราบว่านะครับพอผ่านหลังจากช่วงเทศกาลสงกรานต์มาแล้วเนี่ยตลาดหุ้นจะเป็นยังไงนะครับมาดูสถิติกันครับย้อนหลังไป5ปีนะครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นนะครับพอเปิดตลาดนะช่วงสงกรานต์มาแล้วเนี่ยสามารถที่จะมีการปรับตัวขึ้นได้นะครับโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 2-3% นะครับโดยเฉพาะในปี 2020 เนี่ยโหต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเปิดมาแล้วขึ้นเลยนะถึง 3% ด้วยกันนะครับก็มาดูอีกเหมือนกันครับว่าปีนี้ครับสถิติจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เดี๋ยวคงจะมาพูดถึงในส่วนตัวภาพรวมนะครับว่าตลาดหุ้นนะหลังจากที่เรามองภาพตลาดนะครับเป็นลักษณะที่โอกาสการฟื้นตัวแล้วสถิติบ่งชี้แบบนี้แล้วนะครับเราจะมาดูซิว่าโครงสร้างอะไรต่างๆนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับจริงต้องบอกว่าเดือนนี้นะครับผมกำลังจับตานะครับในเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบนะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยนะครับในเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับก็คล้ายกันครับมีลักษณะการปรับตัวลงมาแรงๆแล้วก็เริ่มมีสัญญาณการฟื้นตัวกลับนะครับนอกจากนั้นนะก็ยังมีข่าวดีครับในเรื่องที่ OPEC เนี่ยเขามีการปรับลดกำลังการผลิตนะครับก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นไปครับเอาเป็นว่าราคาน้ำมันขึ้นมาแบบนี้นะครับแน่นอนครับว่าหุ้นที่มันเกี่ยวข้องก็ต้องได้อานิสงส์ในเชิงบวกด้วยนะครับแต่จะเป็นหุ้นอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับโดยสรุปนะครับภาพรวมครับในรอบนี้ครับตลาดมองนะครับน่าอยู่ในภาพที่น่าจะมีโอกาสฟื้นตัว นะครับราคาน้ำมันนะครับมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้เช่นกันนะครับคราวนี้เรามาดูกลุ่มอุตสาหกรรมบ้างละนะที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็จะมาขอเลือกสัก 2 กลุ่มด้วยกันนะครับเริ่มต้นด้วยกลุ่มแรกครับก็จะเป็นส่วนตัวกลุ่มธนาคารนะครับภาพรายเดือนเนี่ยบ่งชี้ว่าจะมีสัญญาณการฟื้นตัวนะจากแนวรับย่อย อาจจะเป็นโครงสร้างที่ดูคล้ายกับภาพ SET Index นะครับแต่คิดว่าโครงสร้างของตลาดของดัชนีกลุ่มธนาคารเองนะครับน่าสนใจครับเพราะว่าถ้าดูจากตำแหน่ง indicator โมเมนตัมต่างๆอยู่ในกรอบล่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นการลุ้นการฟื้นตัวนะจากโซนแนวรับตรงนี้ก็คิดว่าไม่น่ายากนะครับแต่ว่าถ้าจะเป็นหุ้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับส่วนมาดูนะครับภาพรวมครับอย่างที่เรียนไปว่าเรามองน้ำมันดีนะครับในส่วนตัวดัชนีกลุ่มธนาคารเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวแล้วเนี่ยเราก็ต้องมามองเจาะนะครับว่าในส่วนตัวหุ้นเองนะครับเลือกอะไรครับมาเริ่มต้นด้วยตัวแรกครับนะครับในเดือนนี้นะครับผมขอเลือกตัว SCB ครับนะครับก็จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจ ราคาหุ้นจริงๆอยู่แถวนี้มานานพอสมควรแล้วครับแถวระดับมาสัก100 บาทนะครับผ่านมา 3-4 เดือนเนี่ยราคายังไม่ไปไหนเลยนะแต่ว่าจุดที่สังเกตก็คือในเรื่องโมเมนตัมครับค่า stochastic เนี่ยสัญญาณเนี่ยเวลามีสัญญาณการกลับตัวในภาพรายเดือนแล้วเนี่ยมักจะมีความแม่นยำทีเดียวนะครับอันนี้ก็ลองย้อนไปดูในอดีตได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากสถิตินะครับดูจากโครงสร้างดูจากรูปแบบเนี่ยคิดว่า SCB นะครับในเดือนนี้ครับน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวจากแนวรับก็คือ100 บาทครับแล้วก็คงจะเป็นขอลุ้นแนวต้านที่บริเวณ115 แล้วก็120นะครับส่วนตัวที่2ครับก็จะเป็นตัวหุ้นตัวโรงพยาบาลขนาดใหญ่ครับก็ขอเลือกตัวบำรุงราษฎร์นะครับถึงแม้ราคาหุ้นจะขึ้นไปแล้วนะครับแต่ถ้าดูจากโครงสร้างดูจาก indicator เนี่ยต้องถือว่าเป็นหุ้นที่โครงสร้างดูแข็งแกร่งทีเดียวครับรูปแบบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมมองว่าจะเป็นรูปแบบตัว bullish flag ครับเป็นการพักตัวแต่อยู่บนโครงสร้างขาขึ้นนะครับถึงแม้จะมีภาพในส่วนตัว overbought เกิดขึ้นในภาพรายเดือนเนี่ยแต่ถ้าดูจากสถิติย้อนไปนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ช่วงที่ราคาหุ้นอาจจะเริ่มมีการขึ้นมาหรือไต่ระดับขึ้นมานะครับคำว่า overbought เนี่ยไม่ใช่สัญญาณขายนะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเวลามันเกิดสัญญาณภาพความผันผวนเนี่ยหุ้นยังมีการโอกาสการขึ้นต่อเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารอบนี้ BH จะเป็นหุ้นที่โครงสร้างแกร่งนะครับแล้วก็ลุ้นทะลุ high ครับลุ้นแนวต้านที่บริเวณ240แล้วก็250ครับ ดูตัวถัดไปครับ เมื่อกี้พูดถึงตัวพลังงานไปนะครับเราต้องแตะแล้วครับว่าหุ้นอะไรบ้างนะที่อาจจะขึ้นได้ตามน้ำมันนะครับแน่นอนครับก็คงหนีไม่พ้นตัวหุ้นสผ.เองที่ราคาหุ้นตอนนี้ก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วหรือว่าเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับปิดใช้ได้เลยนะปิดเป็นลักษณะการกลับตัวขึ้นไปนะครับจากในด้านการปรับตัวลงมาเป็นการ throwback งั้นเองราคาหุ้นคิดว่าคงยังไม่ได้มีการเสียเทรนนะครับกลับมองเป็นโอกาสด้วยซ้ำไปครับเพราะฉะนั้นสผ.นะครับรอบนี้คงจะมองโอกาสว่าน่าจะมีโอกาสขึ้นตามตัวราคา spot คือตัวราคาน้ำมันนะครับแนวต้านอยู่ที่156แล้วก็160ครับแล้วก็มาปิดท้ายด้วยหุ้นตัวสุดท้ายของเดือนนี้ครับวันนี้ก็เลยขอเลือกตัว EA ครับทำไมถึงเลือกตัวนี้ก็เพราะว่าหุ้นมีการปรับตัวลงมาที่โซนรับนะครับจากเดิมที่เคยเป็นแนวต้านเนี่ยปัจจุบันมาได้กลายหรือเปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วเพราะฉะนั้นกรอบการเคลื่อนที่ของหุ้น EA ในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่ากรอบด้านล่างอยู่ที่ราคา70 บาทครับก็ขอลุ้นการฟื้นตัวกลับจากตัวนี้ขึ้นไปนะครับแนวต้านอยู่ที่ราคา 85 บาทครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองตลาดนะครับในภาพรายเดือนเดือนเมษายนนี้ครับ แต่ว่าถ้าเดือนหน้าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมก็รอติดตามนะครับในการวิเคราะห์ในเดือนถัดไปครับ